ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม PhopZ Minecraft วันนี้อยู่ใน Minigame Skywar ในเซิร์ฟเวอร์ของ Hypixel วันนี้อยากเล่นมากเลยกลับจากโรงเรียนอัดเลย แบบนี้ โคตรห่วยแตก โอ้ยสวยแล้ว โอเค ข้างๆเราเขาก็ไม่มีชุดเหมือนกัน ไม่น่าจะถึง เยี่ยม โอเค เยี่ยมมาก แฟบ ยิงดีมาก มันมีเบสมันก็ช่วยเรายิง ดีมากเลย แล้วใครเข้ามาใกล้ๆโอ้ยของดีอีกแล้ว เยี่ยมเลย อึ๊บ ยิงทิ้งโอเค ปึ๊บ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  ตรงโน้นมีคน สองเลยไปวิเทอร์เลยเอ้ยเบสไม่ใช่วิเทอร์ยิงมันลูก นั่น กินน้ำปลาดอง กดไปเดอะเพลเฉย เหลือสี่นี่มีสองคนคนนึงอยู่ฝั่งโน้น ไปฆ่าตรงโน้นก่อนดีกว่าเพราะว่ามีคนเดียว ปึ๊บ ถ้าปาเดอะเพลไม่พลาด น่าจะฆ่าได้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวยังไงจีจีครับผม สำหรับ part นี้ก็ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย